สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูฝ้ายในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารกันไปแล้ว วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องการละลายนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคำถามจะถามนักเรียนค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็มคะ ก่อนอื่นคุณครูให้เวลานักเรียนช่วยกันคิดกันก่อนนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบนพื้นดินของเรานะคะ มีแร่ธาตุสารต่างๆ รวมถึงเกลือแกงหรือว่าโซเดียมคลอไรด์เนี้ยอยู่บนพื้นดินมากมายเลยค่ะ แล้วเวลาน้ำฝนตกลงมา น้ำฝนก็จะละลายเกลือแกงรวมถึงสารต่างๆนี้ลงทะเลค่ะ แล้วเกลือแกงนี้มีรสชาติอะไรคะนักเรียน มีรสเค็ม เมื่อเวลาผ่านไปนานๆนะคะ ปริมาณเกลือแกงที่สะสมอยู่ในน้ำทะเลก็จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้น้ำทะเลนะคะ มีรสเค็มนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยดูข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งขั้วโลกกันบ้างไหมคะ ในบางครั้งผู้บรรยายเขาจะใช้คำว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยได้แตกเป็นเสี่ยงๆแล้วก็ละลายกลายเป็นน้ำอย่างรวดเร็ว นักเรียนคิดว่าผู้บรรยายเขาใช้คำว่าละลายเนี่ยถูกต้องไหมคะ ก้อนน้ำแข็งมีสถานะเป็นอะไรคะ ของแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวก็คือน้ำ เราควรจะเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าอะไรคะ ระหว่างการหลอมเหลวแล้วก็การละลาย ใช่ค่ะ เราควรจะเรียกการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งขั้วโลกนี้ว่าการหลอมเหลวถึงจะถูกนะคะ แต่เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าการละลายกับการหลอมเหลวมันใกล้เคียงกันมาก แล้วมันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพากันไปหาคำตอบกับการทดลองในวันนี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ สองจุดสี่ การละลายเป็นอย่างไรกันค่ะ โดยให้นักเรียนดูที่ตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ช่องแรกสารนะคะ เราจะมีอยู่ สี่ สารนะคะ วันนี้เราจะมี หนึ่ง เกลือป่น สอง น้ำตาลทราย สาม แป้งมัน และ สี่ น้ำมันพืชค่ะ โดยให้นักเรียนสังเกตลักษณะทางกายภาพและบันทึกผลนะคะ ลองพยากรณ์ดูซิว่าสารแต่ละชนิดนั้นสามารถละลายน้ำได้หรือว่าละลายน้ำไม่ได้ ถ้าละลายได้จะเป็นสารเนื้อเดียวหรือเป็นสารเนื้อผสม ให้นักเรียนลองพยากรณ์ดูนะคะ และผลการทดลองจากการที่เราทดลองและสังเกตผลการทดลองเป็นอย่างไร ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกไปในช่องละลายหรือไม่ละลายนะคะ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง บีกเกอร์ สอง แท่งแก้วคนสาร สาม เกลือ สี่ น้ำตาล ห้า แป้งมัน หก น้ำมัน และ เจ็ด น้ำเปล่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่เกลือแกงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตลักษณะทางกายภาพนะคะ ว่าเกลือแกงมีลักษณะเป็นอย่างไร คุณครูเติมน้ำ สามสิบมิลลิลิตร ลงไปนะคะ ลงในเกลือแกง จากนั้นคุณครูก็จะนำแท่งแก้วคนสารมาคนเกลือแกงนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเกลือแกงจะละลาย เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนสังเกตลักษณะเห็นเกลือแกงไหมคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร หายไปในน้ำเลยไหมคะ ให้นักเรียนบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลนะคะ ต่อมาเรามาดูน้ำตาลทรายกันบ้างดีกว่า นักเรียนสังเกตลักษณะของน้ำตาลทรายนะคะ อ่ะ คุณครูเติมน้ำเปล่าลงไปเท่าเดิมเลย อ่ะ น้ำตาลทรายเป็นยังไง แล้วคุณครูใช้อะไรคะ แท่งแก้วคนสารคนให้น้ำตาลทรายละลาย เมื่อคนน้ำตาลทรายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนสังเกตลักษณะของน้ำตาลทรายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ละลายไหมคะ บันทึกผลลงไปในตารางได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูแป้งมันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเติมน้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะ อ่า จากนั้นเดี๋ยวครูจะใช้แท่งแก้วคนสารคนเหมือนเดิมเลยค่ะ คนให้แป้งมันนะคะ ละลายกลายเป็นเนื้อเดียว เรามาดูซิว่าแป้งมันจะละลายไหม คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อคนไปสักพักแล้วนะคะ จนแป้งมันละลาย นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ แป้งมันเกิดการแยกชั้นกัน เห็นไหมคะ อาอาจจะยังไม่ชัด เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแป้งมันนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แป้งมันแยกชั้นกันอย่างชัดเจนเลย นักเรียนเห็นไหมคะ บันทึกผลลงไปในตารางได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่น้ำมันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเทน้ำเปล่าลงไปในน้ำมันนะคะ นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงซิ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะใช้แท่งแก้วคนสารคนเหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำมันกับน้ำเข้ากันไหมคะ รวมกันเป็นเนื้อเดียวไหม อ่า คนไปเรื่อยๆเลย สังเกตการเปลี่ยนแปลงดีๆนะ จะเห็นได้ว่าน้ำมันกับน้ำนะคะ แยกชั้นกันอย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นน้ำมันจะไม่ละลายในน้ำนะคะ
จากการทดลองนักเรียนได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องการละลายบ้างคะ เมื่อเราผสมสารบางชนิดนะคะ ลงไปในน้ำ เราจะเห็นได้ว่าสารบางชนิดหายไปในน้ำกลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะคะ เรียกว่าการละลาย แต่ว่าสารนั้นผสมกับน้ำแล้วยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบบนั้นเรียกว่าไม่เกิดการละลายนะคะ เรียกว่าสารผสมนั่นเองค่ะ แล้วเราสังเกตได้จากอะไรคะ ในการทดลองยกตัวอย่างเช่น น้ำมันใช่ไหมคะ เมื่อเราผสมกับน้ำคนคนคนแล้ว น้ำกับน้ำมันก็ยังไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน สังเกตได้จากอะไรคะ การแยกชั้นของน้ำมันนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับแป้งมันใช่ไหมคะ ก็เกิดการแยกชั้นเช่นเดียวกัน แบบนี้เรียกว่าไม่เกิดการละลายค่ะ ดังนั้นการละลายจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการที่สารตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน โดยหลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วสารแต่ละชนิดก็ยังคงเป็นสารเดิมนั่นเองค่ะ
เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสรุปผลการทดลอง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอบคำถามท้ายการทดลองจำนวน สาม ข้อค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ